สิ่งแวดล้อมที่คนในชุมชนเข้าไปเป็นคณะกรรมการกับกฟผแล้วก็ที่มีคนเล่าว่าเป็นมะเร็งเป็นวัณโรคหรือเป็นโรคปอดอะไรเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ก็คือจะเป็นคนที่อื่นแล้วก็มะเร็งนี่ส่วนมากก็จะไม่ไม่ใช่มะเร็งปอดนะคะที่ที่เป็นจากข้อมูลของที่เราทำกันของแต่ละหมู่บ้านที่ของอสมนะคะ
เป็นมะเร็งอะไร เป็นมะเร็งอะไรอะคะ
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งมะเร็งมดลูกเนี้ยค่ะ
การไฟฟ้าไปทำอะไรเป็นอะไรเข้าลงแล้ว
มัน ก็เลย
เริ่มงงแล้วเว้ยเออ
ก็เลยถ้าการที่เราอย่างพวกอสมเราวิเคราะห์แล้วก็ หมอโรงพยาบาลนะคะ
อืม
เราดูแล้วก็คือไม่ได้เกี่ยวกับการที่เป็นฝุ่นละอองนะคะแล้วก็อีกตัวก็คือทาง ทางกฟผค่ะเขามีการมาตรวจสุขภาพประจำปีให้กับชุมชนทุกปีนะคะก็คือเป็นเงินกองทุนของเหมืองนะคะตรงนี้ก็มาตรวจสุขภาพให้ชุมชนทุกปีแล้วก็ผลการตรวจที่ออกมาก็จะไม่มีใครที่เป็น
ครับ อืม อืม
โรคที่เกี่ยวกับปอดหรือว่าเป็น เป็นเกี่ยวกับฝุ่นละอองนะคะเพราะว่าส่วนมากเหมือนกับที่ลุงแดงพูดนะคะก็คือว่าคนที่เป็นเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่อื่นแล้วก็อาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วแล้วพอมาอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับ
ครับ อ๋อ อ๋อมันอยู่
มา มากระตุ้นมา
อ๋อ
มาเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะปลุกระดม พูดพูดตรงๆนะคะก็คือคนในชุมชนเหมือนลุงแดงพูดอะอย่างเมาะหลวงเนี่ยเราย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งสามสิบกว่าปีเราเนี่ยก่อนเนี่ยเราอยู่ขอบบ่อเลย
ครับ อ๋อเหรอ
เราก็ไม่มีโรคพวกนี้นะคะ
อืม
แล้วพอย้ายมาเหมือนลุงแดงพูดเราก็มีผู้สูงอายุ อย่างอย่างวันนี้นี่พอดีเป็นตอนเย็นก็เลยไม่มีสูงอายุที่อายุเจ็ดแปดสิบมาฟ้อนให้ดูนะคะปกติของเราก็จะมีประมาณนั้นค่ะที่ว่าจะมาฟ้อน
ครับ อ๋อ
ให้ให้ดูอะค่ะ
มีประเด็นรุ่นนี้ไหมครับสูบเยอะ
อ๋อน่าน่าจะมีส่วนค่ะ
ก็มีจะมีพวกที่สูบอยู่เยอะ
มีอยู่ครับที่ที่
ของที่นี่เขาแยกฉุนเลยนะจ๊ะ
สูบบุหรี่ครับ
สูบบุหรี่สูบบุหรี่นะคะ
อ่า
ส่วนมากนี่โรคฮิตที่สุดก็คือความดันเบาหวาน
<laughs> โรคสมัยใหม่
ที่อสมจะตรวจทุกวันนี้นะครับ
เบาหวานนี่มันกินน้ำตาล
<laughs> อยู่ดีดีมาก
แล้ว
เออ
ขึ้น
แล้วอยากทราบว่าอย่างอย่างการไฟฟ้ามาอยู่ตรงเนี้ยค่ะทำให้ชุมชนมันเป็นยังไงบ้างดีขึ้น ยังไงบ้างอะค่ะ
ก็ในส่วนตรงนี้นะครับเพราะว่า
รายได้
เราเราเรามี องค์กรหลายอย่างเนาะที่ไม่ว่าจะเป็นถ้าทางราชการนะครับจะมีเทศบาลมีพัฒนาชุมชน
อืม
แต่ก็ขอก็จะ ส่งเสริมเรื่องของอาชีพนะครับ
ครับ
เข้ามาสนับสนุนให้ให้กับกลุ่มอาชีพที่มีความประสงค์ที่จะประกอบอาชีพอะไร
อืม
นะครับทางการไฟฟ้าก็จะพาไปดูงาน เอาน้องก็เอามาทำกัน จัดตั้งกลุ่มมาเป็นวิสาหกิจชุมชน นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคุณปองจันทร์เป็นกลุ่มเกษตรเนาะนะครับส่วนผมเคย
ครับ
ก็เนี่ยถ้าถ้า
ประชุมของนั่นอยู่ครับ
อ่าผู้กองจันปลูกอะไร
ถ้าพูดถ้าถึงเป็นมีมลพิษผักของกลุ่มที่คงไม่ได้เป็นผักปลอดภัยนะคะเพราะตอนนี้วันนี้ก็ขายอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ
อืม อ๋อ อ๋อ
อ่า
ก็คือของเรานี่สามารถขึ้นห้างได้ก็คือขายอยู่เซ็นทรัลแม่บานวันนี้ของสสวค่ะ
เอ้ ยเจนท่านเลย
แล้วก็อย่างทางของเราถ้าอยู่กับกฟผมันก็ดีตรงที่อย่างเราเพิ่งกลับมาวันซืนที่ไปขายที่ ส่วนกลางนะคะก็คือเอาอาชีพ กลุ่มอาชีพที่มีผลิตภัณฑ์ของชุมชนในอำเภอแม่เมาะไปขายเราก็มีเครือข่ายไป แต่ละเขียนหรือว่าไปส่วนกลางนี้ค่ะมันก็ทำให้เรามีเครือข่ายโดยการที่อย่างกลุ่มน้ำพริกปัจจุบันนะคะก็ทำให้เรามีออเดอร์เรามีรายได้
อืม
แล้วอีกตัวหนึ่งที่ชุมชนเรามีรายได้อย่างของเมาะหลวงเนี่ยยกตัวอย่างก็คือในเรื่องของท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
อย่างท่องเที่ยวปีที่ถ้าถ้าไม่เจอโควิดนะคะตอนที่สองปีก่อนที่ผ่านมาเนี่ย
เหมาะเหรอ อืม
ชุมชนเรามีรายได้จากการขายสินค้า แล้วก็ยังมีเครือข่ายก็คือมีคนที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเราเลยเนี่ยตั้งแต่เราย้ายมาแล้วพอเรามาทำในเรื่องของท่องเที่ยวที่จะบูรณาการกับกฟผเนี่ย
อืม
ก็ทำให้ชุมชนมีรายได้เป็นแสน
เหรอ
เข้ามาในชุมชนเพราะแต่ละรอบนี่เป็นหมื่นๆนะคะคือขายของ
มี <coughs> เหรอ มีโฮมสเตย์อะไรด้วยไหมที่เนี่ย
คน มีค่ะ
เหรอ
เมื่อก่อนเรามีโฮมสเตย์แล้วในเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยจนเทศบาลเห็นความสำคัญก็เพิ่ม รถรางให้เราอีกคันหนึ่งให้กับเมาะหลวงแต่จอ้ดที่เทศบาลถ้าคนมาเยอะเราก็จะเอารถจากเทศบาลมารับ
โอ
ผมกินคำถามสำคัญนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
คือข้อมูลเหล่านี้ทำไม Public ไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีแต่ข่าวที่เป็นข่าวที่ท่านอาจารย์ถามเนี่ย มันจะเป็นข่าวในเชิง
อ๋อ
negative หรือเชิงลบเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่การที่เราจะอย่างเงี้ยนำเสนอข้อมูลที่จะชี้แจงความ
นะก็พอมีปัญหาเรื่อง
อ่าฮะ
คือถ้าผมไม่ทำอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้
ประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ไม่ถึง
กฟผ
เพราะว่าอย่าง
แล้วดูชาวบ้านเขาก็รักกฟผนะเนี่ย
อย่างวันนั้นที่สมุทรปราการมานะคะเขาก็บอกว่าเอ๊ะผมเห็นว่าทำไมที่นี่ถึงรักกฟผก็กฟผให้เราเต็มร้อยเราก็ให้กับกฟผเต็มร้อยก็คือว่า
เออ ฮะ อืม
อันนี้ฝากบอก
อย่างอย่างอย่างหนูเนาะเพราะว่าอย่างมาอยู่ตรงเนี้ยจนทำให้กลุ่ม
เออ
ได้รับ อย่างกลุ่มวิสาหกิจนะคะ อย่างน้อยกฟผก็เปิดโอกาสให้เราในเรื่องการที่เราทำวิจัยทำอะไรค่ะทำวิจัยกลุ่มทำแผน แล้วอย่างอย่างเนี้ยตอนนั้นที่ นี่ก่อนไม่ได้เรียนเนาะไปเรียนต่อนะคะก็เอาโครงการที่ว่าในชุมชนนี่แหละค่ะไปทำงานวิจัย
เหรอ ครับ
ก็จนทำให้ เห็นว่า
มันจะเป็นตอบข้อคำถามของท่านรองแต่ท่านผู้ว่านะครับเรื่อง เยาวชน มันจะเป็นอีกแรงหนึ่งเพราะว่ามีเดียจากเยาวชนไปเนี่ยมันไปได้เร็วกว่า เพราะฉะนั้นความการแชร์ข้อมูลต่อด้วยเยาวชนเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ ที่ balance ได้ระหว่างข้อมูลที่เหมือนกันแชร์ก่อน
ลูกหลานเรากลับมานี่ไหม
ก็ ครับครับเพราะว่า บางบางปีครับการไฟฟ้าเนี่ย ที่ที่สดร้อนนะครับเมื่อประมาณ เดือนเดือนห้าก็ประมาณ ก็บอกว่ารับน้องๆที่จบใหม่ อ่าเข้ามาทำงาน
ทำงานร้อยกว่าคน
อ่า
เป็นร้อยเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด
ก็เป็นเรื่องของ เป็น
ถ้าอ่านแล้วคุณรู้ขึ้นมาสิ
ช่วงโควิด ด้วยนะครับแล้วก็ ทำให้เด็กที่จบมาใหม่ๆมีโอกาสมีงาน
แสดงว่า
มีรายได้ให้กับช่วยเหลือพ่อแม่ครอบครัว
แสดงว่าจบจบออกไปก็ไม่ได้บางบางส่วนก็กลับมาทำงานในท้องถิ่นได้
มาครับบางคนก็สอบการครับผ่านก็เป็นพนักงานกฟผ
แล้วพวกที่ไม่กลับมานี่เขาทำอะไรนะ
ตอนส่วนมากก็เป็นประกอบอาชีพบางคนก็เป็นรับราชการอยู่ต่างจังหวัดบางคนก็ทำงานบริษัท อยู่ต่างจังหวัดอย่างระยองอยู่เชียงใหม่ ทุกๆจังหวัดที่เราเด็กๆก็ไปทำงานแต่ว่าส่วนหนึ่งก็กลับมาที่บ้านนะครับมา
อนุญาตนะถ้าสุดอีกยี่ห้าปีถ่านหินมันหมดสมมตินะแล้วก็ปิดเนี่ย แล้วว่าไม่ทราบชุมชนที่จะอยู่ได้ชุมชนเองได้หรือเปล่า
ก็
คิดว่า
ต้องดูได้เพราะว่าตอนนี้เราขอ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 ช่วยเหลือทางการอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องต่อไปเป็นเรื่องของชุมชนที่ต้องมีความเข้มแข็งขึ้นมาแล้วก็มีความยั่งยืนต้องไงให้กับชุมชนที่มีความยั่งยืนก็คือหมายความว่า
ถ้ากฟผไม่อยู่ก็ต้องอยู่ได้
ต้องอยู่ได้เพราะว่าเมื่อก่อนที่เราเราไม่มีกฟผทำไมเราอยู่ได้ อ่า
อ่าเราขอไม่ต้องมี
ครับ
ขออนุญาตบ้าง ก่อนอื่นก็ต้อง ต้องด้วยความจริงใจใจ